สวัสดีค่ะทุกคนมาอยู่กับบุหงาพาเพลินค่ะ วันนี้บุหงาจะพาทุกคนมาดูบ้านโมเดิร์นนะคะ จะเป็นหลังกว้างๆเลยนะคะทุกคนด้วยขนาดนะคะจะกว้างมากๆนะคะ ก็ระเบียงที่ยื่นออกมาด้านหน้านี้จะเป็นสองเมตรนะคะ ยื่นมา ในส่วนขนาดความกว้างตรงนี้จะเป็นห้าเมตรห้าสิบนะคะ ระเบียงจะเป็นสองเมตรนะคะ คูณห้า ห้าเมตรห้าสิบลักษณะนี้นะคะ โดยบ้านกว้างๆนะคะ เดี๋ยวก่อนจะไปชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะ สั่นกระดิ่งด้วยนะคะ ทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปนะคะ บ้านที่บุหงารีวิวให้ชมจะมีหลากหลายด้วยกันนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ อย่างเช่นบ้านหลังนี้นะคะ จะเป็นขนาดกว้างนะคะห้าเมตรห้าสิบนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวบ้านจะเป็นขนาดนะคะสองล็อกด้วยกัน เดี๋ยวเข้าไปดูนะคะ แล้วเดี๋ยวบอกรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะคะ ด้านหน้านะคะจะเป็นกระจกนะคะทุกคน แต่ละช่องก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าเซนหรือหนึ่งเมตรกับห้าเซนนะคะสี่ล็อกด้วยกันลักษณะนี้ ฝั่งนี้จะห้าเมตรห้าสิบนะคะ กระจกตรงนี้นะคะ เจ้าของบ้านนะคะ คือมีเองด้วยบางส่วนทำเพิ่มบางส่วน ส่วนใหญ่บ้านหลังนี้จะเป็นลักษณะ mix and match นะคะ ใช้ของที่มีหรือเป็นของที่เป็นบ้านมือสองนะคะมา match นะคะ งบประมาณณขณะนี้ที่เห็นนะคะ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท สอบถามช่างนะคะ ขอบคุณช่างสมบัติด้วยเนาะที่ให้บุหงาได้มารีวิวนะคะ ช่างบอกว่าถ้าเบ็ดเสร็จจริงๆประมาณ สองแสนห้าหมื่น น่าจะอยู่นะคะทุกคน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นช่างบ้านเรา บวกกับว่าใช้ของที่มีด้วย ถ้าใหม่หมดทั้งหลังก็อาจจะไม่ได้ราคานี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะคะทุกคน นี่นะคะช่างก็กำลังทำอยู่นะคะ ทีมงานช่างนะคะ ก็เดี๋ยวดูรายละเอียดฝั่งนี้นะคะ ทุกคนก็จะเป็นในส่วนของระเบียงที่ยื่นออกมานะคะ ตรงนี้จะไม่ใช่ปูนสำเร็จนะคะ จะเป็นการผสมปูนเองนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ระเบียงที่ยื่นออกมานะคะ ตรงนี้ สองเมตรคูณห้าเมตรห้าสิบนะคะ ก็สูงกว่าพื้นนะคะ ช่างบอกว่าก็ลงดินประมาณนะคะ ครึ่งเมตรหรือห้าสิบเซนแล้วก็ยกพื้นสูงประมาณด้านหน้าน่าจะสองอิฐบล็อกนะคะ แล้วก็ภายในก็แบ่ง step กันไปนะคะ เดี๋ยวดูจากด้านข้างบ้างนะคะทุกคนก็จะเป็นโมเดิร์นสอง step แต่จะเป็น step ที่ติดกันนะคะ ไม่ได้แบ่ง step แบบขยักมากนะคะ ทุกคนก็ค่อยๆลาดไปนะคะ ลาดลงไปลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของช่องแต่ละช่องเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะ ในส่วนของตัวบ้านจะมีสองล็อกค่ะทุกคนก็จะเป็นสามเมตรห้าสิบ สามเมตรห้าสิบ ฝั่งโซนครัวห้องน้ำสามเมตรนะคะ ก็ตีซะว่าภายในตัวบ้านเนี่ย นะคะ ฝั่งนี้นะเจ็ด นะบวกสามเป็นสิบค่ะ ยาวไปเป็นสิบบวกระเบียงก็สิบสองเนาะนะคะ ทุกคน เดี๋ยวให้ดูด้านนอกก่อนค่ะ ตรงนี้คือเป็นไอเดียที่ดีมากๆก็คือว่าเราสามารถที่จะใช้ของที่มีอยู่หรือของที่หาได้แต่สวย อย่างเช่นตรงนี้ค่ะ ทุกคนหน้าต่างนะคะ จะไม่ใช่หน้าต่างแบบใหม่ซะทีเดียวนะคะ ทุกคนจะเป็นหน้าต่างที่ซื้อนะคะ จากร้านไม้มือสองนะคะ อันนี้รวมกระจกนะคะ แล้วก็รวมไม้รวมอะไรเบ็ดเสร็จนะคะสามบานสามช่องมีกระจกด้านบนด้วย ช่างบอกว่าซื้อมาในราคาเจ็ดร้อยนะช่างเนาะ อ๋อเจ็ดร้อยค่ะทุกคนนี่นะคะ ช่างกับแฟนช่างไม่สะดวกออกสื่อก็เลยให้บุหงาพูดไปเลยนะคะ ขอบคุณช่างสมบัติด้วยเนาะที่ให้บุหงาได้มารีวิวนะคะ ก็นี่นะคะเจ็ดร้อยบาทก็คือเราเอามาเสร็จเราขัดเสร็จทาในส่วนของชะแลกขัดเงาได้เลยนะทุกคนนะคะ แล้วก็ความกว้างสามบานนี้นะคะ ลักษณะนี้นะคะจะเมตรแปดสิบนะคะ เมตรแปดสิบหารสามตีซะว่าบานละหกสิบเซนนะคะหกสิบเซน แล้วก็ความสูง จากนี้ชนในส่วนของเฉพาะบานหน้าต่างหนึ่งเมตร แล้วก็ในส่วนกระจกช่องนะคะ ด้านบนจะสามสิบความสูงจากช่องลมสุดตรงเนี้ยเมตรสามสิบนะคะ ขนาดทั้งหมดเนี่ย เมตรแปดสิบคูณเมตรสามสิบได้หน้าต่างสามช่อง แล้วก็กระจกด้านบนเนี่ยเจ็ดร้อยบาทนะคะ ถือเป็นอีกหนึ่งไอเดียนะคะ อยู่ที่เราหาได้ ตรงนี้ช่างจะเป็นญาติกันนะคะ ก็ช่วยดูช่วยมองนะคะ ก็เลยได้ในราคา safe safe ฝั่งนี้ก็จะมีหน้าต่างนะคะสองช่องนะคะ ทุกคน ก็เดี๋ยวบุหงาจะพาทุกคนไปดูข้างในนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะออกโผล่ไปด้านหลังฝั่งนู้นนะคะ เดี๋ยวให้ไปดูในส่วนด้านอื่นด้วย เดี๋ยวมองตรงนี้ก่อนค่ะ นี่นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝ้าเรียบนะคะ ลักษณะนี้เนาะ จะเป็นโมเดิร์นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะคะ ทุกคน นี่นะคะ ทุกคนช่างก็กำลังผสมปูน อันนี้ผสมเองหมดเลยนะคะ ทุกคน ค่อยๆทำไปนะคะ ฝั่งนี้นะคะทุกคนนะคะ ก็เดี๋ยวช่างจะต่อต่อในส่วนของยื่นมาจะเป็นอีก step ลักษณะนี้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกที เป็นลักษณะค่อยๆทำไปนะคะ อ่าโอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของทางเข้านะคะ จะเป็นกระจกนะคะ ลักษณะนี้นะคะ ก่อนหน้านี้จะเป็นกระจกมือสองนะคะ ทุกคนก็เอามา mix and match นะคะ ใช้สิ่งที่มีบวกซื้อเพิ่มอีกนิดหน่อยนะคะ สังเกตได้เลยว่าถ้าเรานะคะรู้จักที่จะเลือกของเนี่ยก็ได้บ้านที่ประหยัดและก็น่าอยู่นะคะ จะเป็นสีช่องใหญ่ๆนะคะ ความสูงนะคะก็จะสูงชนในส่วนของด้านบนเลยนะคะ เสาแรกนั้นจะมีความสูงนะคะจากพื้นดินนะคะเอ่อจากพื้นฝั่งนี้ จนชนนะคะ ชนในส่วนของเพดานเลยเนี่ยสามเมตรห้าสิบนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะคะ ก่อนจะขึ้นไปนะคะก็จะสูงจากพื้นประมาณนะคะสิบห้าเซนนะคะ จากในส่วนของระเบียงเข้าไปด้านใน ด้านในปูกระเบื้องแล้วเรียบร้อยนะคะ จะเป็นกระเบื้องลายไม้นะคะ นี่นะคะทุกคน แดดแรงนิดนึงนะคะ ขอโทษขออภัยนะคะ มาฝั่งนี้ก่อนจ้า ฝั่งด้านซ้าย จะเป็นหน้าต่างเช่นกันนะคะ เหมือนกันเลยนะคะ สังเกตว่าสเต็ปจะเป็นไม่ใช่สเต็ปที่แบบว่าแหลมมากนะคะ ค่อยๆลาดเทลงไปเนาะ กระเบื้องจะเป็นขนาดหกสิบคูณหกสิบนะคะ ลักษณะนี้นะคะ แบบนี้เนาะ แล้วก็ในส่วนของห้องนอนนะคะ จะมีอยู่หนึ่งห้องนอนนะคะ ห้องนอนจะเป็นขนาด สามเมตร คูณสามเมตรห้าสิบ ในห้องนอนก็จะมีหน้าต่างฝั่งนี้ด้วยนะคะ ทุกคน อันนี้คุณยายนั่งอยู่เนาะ แล้วก็เข้ามาจะเป็นระเบียงลักษณะตัว แอล นะคะ ก็คือเป็นนี้ ก็คือว่างไปสามช่องนะคะ ฝั่งนี้ก็ทะลุไปด้านหลังนะคะ เดี๋ยวให้ดูในส่วนของด้านบนนะคะ จะเป็นหลังคานะคะ เมทัลชีตสีซิงค์นะคะ ทุกคน ด้วยเหล็กนะคะ เหล็กตัวบ้านจะเป็นเหล็กขนาดนะคะ สามนิ้วบวกสี่นิ้วนะคะ คือผสมกันอยู่ในนี้นะคะ แบบนี้นะคะ หน้าต่างสวยมากค่ะทุกคนนะคะ เดี๋ยวถ้าเสร็จยังไงจะขออนุญาตช่างสมบัติมาอัปเดตนะคะ งบประมาณขณะนี้นะคะ ประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น ถ้าเสร็จนะคะ เบ็ดเสร็จช่างบอกว่า สองแสนห้าหมื่น น่าจะอยู่ ทั้งนี้ก็ ถ้าเป็นของใหม่ทั้งหมดก็น่าจะไม่ได้ราคานี้นะคะ ทุกคนก็ดูเป็นไอเดียเนาะ เสาแรก สามเมตรห้าสิบ แล้วก็ไล่ระดับกันลงมานะคะ นะคะ แบบนี้เนาะ สามเมตร ก็จะมีลดหลั่นกันมานะคะ ลักษณะนี้เนาะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นทางออกไปห้องน้ำกับครัว ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะคะ ทุกคน อ่า เดี๋ยวขออนุญาตคุณยายดูห้องหน่อยเนาะ ฝั่งนี้จ้า นี่ก็ประตูก็จะเป็นประตูมาทำเพิ่มเช่นกันนะคะ ประตูทางเข้าประมาณนะคะ เก้าสิบ คูณความสูงเมตรแปดสิบ นะคะ สังเกตได้เลยว่าเราสามารถที่จะเอามาแมทได้นะคะ ทุกคนนี่นะ มาขัดมันทาสีนะคะ เพิ่ม ห้องนอนก็จะเป็นขนาดกระเบื้องเหมือนกันนะคะ ฝั่งนี้ก็จะมีหน้าต่างนะคะ สังเกตว่าหน้าต่างแบบเดียวกันเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันสี่ด้านนะคะ ก็ตีซะว่า เจ็ดร้อยคูณสี่ เจ็ดสี่นะคะ ยี่สิบแปด สองพันแปด แล้วก็มีบานแบบนี้ด้วยนะคะ ก็อยู่ประมาณ สามพัน กว่านะคะ ได้หน้าต่างรอบบ้านนะคะ ถือว่าถูกนะคะ เดี๋ยวเราออกไปด้านหลังกันเนาะ ด้านหลังก็จะมีตกแต่งนะคะ ทางเดินออกเป็นลักษณะโค้งๆแบบนี้เนาะ เดี๋ยวเราไปกันนะคะ แต่ในส่วนของด้านหลังนั้นจะเป็นสเต็ปแบบว่าต่ำกว่ากันนิดหน่อยนะจ๊ะ อันนี้อยู่ระหว่างก่อสร้างนะคะทุกคน เข้ามาแล้วนะคะ จะเจอบริเวณนะคะกว้างๆ ฝั่งนี้ จะเป็นห้องครัวนะคะ สามเมตร คูณนะคะ สี่เมตรโดยประมาณนะคะ ทุกคน ฝั่งนี้ก็จะเป็นช่องลมนะคะ ช่างสมบัติบอกว่าเดี๋ยวเราจะมีเคาน์เตอร์ครัวฝั่งนี้ ลักษณะนี้เนาะ เดี๋ยวให้มองฝั่งขวาก่อนค่ะ ลงมาปั๊บ จะเป็นประตูทางออก ลักษณะนี้นะคะ เดี๋ยวบุงาจะให้ดูในส่วนของทางออกเนาะ ทางออกฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นประตูแบบ mix and match เช่นกัน แต่ยังไม่ได้มีการเคลือบนะคะ นี่นะคะทุกคน โดยประตูก็จะเป็นขนาด เก้าสิบ นะคะ คูณความสูงเมตรแปดสิบ เช่นกัน ฝั่งนี้จะเป็นขยักนิดหน่อยนะคะ ฝั่งนี้นะคะทุกคน ล็อกหนึ่งล็อกสอง ฝั่งนี้จะเป็นขยักเข้านิดนึง ลักษณะนี้แล้วก็ เข้าห้อง เดี๋ยวให้ดูด้านบนนะคะ ฝั่งนี้จะยังไม่ได้มีตีฝ้านะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันเนาะทุกคนนะคะ นี่นะคะ อย่างที่บอกนะคะ ครัวจะเป็นขนาด สาม เมตรคูณ สี่ เมตร เดี๋ยวตรงนี้จะเป็นเคาน์เตอร์ครัวแล้วก็มีบล็อกช่องลมนะคะ เพื่อระบายอากาศไม่ให้ในส่วนของอาหารทำกับข้าวเนี่ยคลุ้ง แล้วก็ไปดูในส่วนของห้องน้ำกันนะคะ ห้องน้ำจะเป็นขนาด เมตรแปดสิบคูณเมตรหกสิบ นะคะ แล้วก็จะมีช่องฝั่งนี้ไว้ทำชั้นวางของ เดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกทีว่าจะไปในแนวทางไหนนะคะ ก็เดี๋ยวตรงนี้จะมีช่องลมนะคะ ช่องกระจกฝั่งนี้ด้วย จะเป็นช่องวางของลักษณะนี้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวบุงาจะให้ทุกคนดูหนึ่งอย่าง เดี๋ยวขออนุญาตให้ดูห้องน้ำก่อนเนาะ ห้องน้ำจะมีในส่วนของ พึ่ง นี่นะคะ เพิ่งปูกระเบื้องไปเนาะ ยังไม่ได้มีการขัดอะไร ลายดอกไม้สวยเลยค่ะทุกคนนะคะ ฝั่งนี้เมตรหกสิบ ฝั่งนี้เมตรแปดสิบ เดี๋ยวจะทำเป็นนะคะ เป็นแบบนั่งนะคะ แต่เป็นแบบราดน้ำเนาะ น่ารักเลยค่ะทุกคนนี่ นะคะ จะเป็นแบบตักอาบเอานะคะ ทุกคนนี่นะคะ สวยนะคะ ก็สูงประมาณนะคะ เมตรหกสิบนะคะ จากพื้นนะคะ ในส่วนของการ ปูกระเบื้องนะคะ นอกนั้นก็จะเป็นบล็อกกระจกแก้วหนึ่งสองสามสี่สะท้อนแสงนิดนึงขอโทษค่ะทุกคน นี่นะคะ ด้านบนเนาะ เดี๋ยวบุงาจะให้ดูหนึ่งอย่างนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตถอยก่อน อันนี้ก็เป็นความรู้ใหม่นะคะ บางท่านอาจจะทราบแล้วก็ถือว่าดูเป็นไอเดียนะคะ ช่างนะคะ ช่างสมบัติบอกว่าการที่เรานะคะ จะ ทับในส่วนของต่อห้องน้ำยื่นให้เราเกยหรือก่อนะคะ ก่อเกยก่อทับลักษณะนี้สังเกตไหมคะทุกคนนี่ จะมีบล็อกอยู่ตรงนี้ ให้เราไม่ต้องไปก่อแนบนะคะ ให้เราก่อเกยหรือทับไปอย่างนี้มันจะได้แนบกันเนาะ มันจะได้แบบไม่ล้มไปทั้งแผ่นนะคะ ก็เพื่อเป็นการ เซฟไปในตัวด้วยนะคะ นี่สวยงามเนาะ งั้นเดี๋ยวเราออกไปด้านหน้ากันนะคะทุกคน วันนี้ก็บุหงาพามาดูบ้านนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตจบตรงหน้าต่าง เพราะว่าบุหงาเห็นไอเดียว่าหน้าต่างนะคะ ราคาประหยัดมากๆเลยเนาะทุกคนนะคะ ทั้งบานเนี่ยเจ็ดร้อยรวมกระจกนะคะ อยู่ที่เราไปเลือก ช่างบอกว่าเราไปดูที่ร้านมือสองหรือร้านที่เขาซื้อบ้านเก่ามานะคะ แบบลักษณะนี้ แล้วก็ไปเลือกถามดู โชคดีมากๆเลยนะคะ ได้สี่บานแบบพอดีพอดีเลยค่ะ ทุกคนนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ชอบไหมเอ่ยนะคะ หลังนี้งบตอนนี้ หนึ่งแสนแปดหมื่นบาทนะคะ แล้วก็ถ้าเบ็ดเสร็จช่างสมบัติบอกว่า สองแสนห้าหมื่น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นบุหงาได้สอบถามช่างว่ามีรับงานนอกไหมนะคะ ช่างบอกว่าก็ถ้าไปไกลมากๆอาจจะไม่ได้รับจะรับแถวบ้าน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าใครสนใจจริงๆเดี๋ยวขออนุญาตติดต่อมาก็แล้วกันเนาะ ช่างไม่สะดวกให้เบอร์นะคะ ทุกคนแต่เป็นกรณีไปนะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามนะคะ ทุกคน อย่าลืมสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปบุหงาเนาะ ขออนุญาตไปก่อนค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ